โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย
สำหรับผู้ชมนะครับที่กำลังจะรับชมคลิปนี้นะผู้ชมครับให้รีบกดติดตามหรือว่ากด sub subscribe นะผู้ชมครับผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาเห็นคลิปวิดีโอนี้เนี่ยโปรดพิมพ์ว่าพี่ปุณปุณ ซี เอส แล้วก็เข้าไปกดติดตามวันนี้กันเยอะๆเลยนะผู้ชมครับก็คือวันนี้เป็นเป็นเป็นวันเกิดผมนะผู้ชมครับเดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะมีการอวยพรวันเกิดด้วยนะผู้ชมครับโอเค เดี๋ยวฝากกดติดตามกันด้วยกันกันกันด้วยนะผู้ชมครับก็คือกด sub subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแล้วก็เลือกทั้งหมดนะผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลย สวัสดีครับผู้ชมครับวันนี้คือวันเกิดผมนะวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะครับนี่ดูปักเค้กกันนะนี่
เรามีเทียนแค่สองเล่มเองโลก
ใช่ครับ เรามีเทียนแค่สองเล่มเองแล้วเราทำไงครับ
ฮะ
ใช่ครับเดี๋ยวปักตรงนี้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งครับเดี๋ยวปักปักข้างๆนี่ปักตรงปัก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 ตรงช็อกโกแลตนี่ครับผมชอบช็อกโกแลตแล้วก็ปักตรงส้ม
ตัดตรงไหนครับ เอาตรงกลางนี่เลยดีกว่าแม่ว่า
โอเคตรงกลางเลยตรงกลางเลย นี่ครับเดี๋ยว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 เรามารอดูกันครับคือผมเป็นเจ้าภาพนะคุณผู้ชมนี่คือแม่ผมนะคุณผู้ชมครับนี่ดูแต่ละคนนี่ นี่ครับนี่โอ้โหนี่เล่นลายโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผู้ชมครับบาย กับวันเกิดผมผู้ชมอวยพรวันเกิดผมด้วยนะผู้ชมครับที่คอมเมนต์ด้านล่างคลิปผมจะไม่ปิดคอมเมนต์นะโอเค เดี๋ยวขออธิบายนี่คือนี่คือเชเชอร์รี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่โอริโอ นี่ก็อะไร
ครับเค้กส้มเป็นเค้ก
อันนี้นี่เชอร์รี่นี่ส้มอันนี้
เป็นเป็นเค้กรวม
เอามาซี่อ่ะหยิบหยิบมาซี่
อันนี้รูปวัวอันนี้
หยิบมาหมดแล้ว
โอเค
อันนี้สีเขียว
ช็อกโกแล
เอา
อาช็อกโกแลต
ต
อันนี้คือช็อกโกแลตนะครับแล้วก็มีอันนี้ด้วยนะผู้ชม
ดอกไม้
ดอกไม้
แล้วก็มี
มีอะไรนะมีอะไรนะช่วยอธิบายสิคะ
อันนี้คือ อันนี้เขาเรียกว่าโอโอริโอนะครับผู้ชมครับก็จะถูกดัดดัดดัดแปลงให้เป็นอย่างนี้นะนี่นี่ตรงนี้
เออ เอาพี่อาร์ตเอาไฟเช็คมา
เดี๋ยวเราไปดูตอนเป่าเค้กกันเลยนะครับผู้ชมครับเดี๋ยวขอคัดไปก่อนนะครับ
มองไม่เห็น
ได้ครับได้พรุ่งพรุ่งนี้วันเสาร์นะครับผู้ชมครับโอ้โหนุ่นคือเปิดเพลงนะครับผู้ชม โอ้โหไม่รู้จะเปิดทำไมนะแต่ก็แต่ว่าก็ไม่ได้แต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะครับผู้ชมครับ คนนี้น่าจะเป็นดีเจได้เลยนะนี่คนนี้คนนี้คนนี้ปู่ผมเอง
อ่าน้องปาไปปิดไฟลูกไป
<laughs> เคเปิดไฟปิดปิดไฟปิดไฟครับผู้ชม ครับครับเคผมปิดไฟก่อนนะผู้ชม มาแล้ว โอ้โหเด็กซื้อซื้อ
ปิดไฟ
โอ้โหจุดเลยเฮ้ยคนนี้กวน โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับผู้ชมครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผู้ชมครับเอา โอเคเดี๋ยวคัดไปก่อนนะครับ เดี๋ยว มาครับจะร้องเพลงกันแล้วครับนี่เจ้าเจ้าภาพนั่งนี่ก่อนครับ
อ่า
ครับไม่คุณแม่นั่งนี่ นั่งกลาง
ฆ่าเลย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 
เด็กมานะคะข้างพี่คุณสอง
นั่งข้างครับนั่งข้าง
เดี๋ยวแม่โทรศัพท์ก่อนนะคะ
นั่งกันสองคนพี่น้อง
Day to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ครับครับ
ครับ
อ่ะมันอัดอยู่เนี่ย
โอเคครับเดี๋ยวปล่อยไปข้างก่อน
อ่ามา ไปที่โคราชไปโคราชอยู่ไหนโคราชไม่เฟรมเลยค่ะ
มาดูครับกล้องนะครับนี่ทุกคนมองกล้องครับเดี๋ยว เดี๋ยวหัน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 กล้องไปมุมทุกคนนะครับ
ครับครับ
โอเคครับโอเคเห็นไหมครับนี่คือคุณยายแจงคุณยายหน่อยครับ
โคราชมาก่อนนะ
โอโอเคแต่กล้องพอแล้วครับพอแล้วครับโอเคนี่แหละมุมนี่แหละครับสวยครับ
อุ้ยเดี๋ยวเจ็บก็จะหมดแล้ว
โอ้โย Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ตบมือนะครับโอเคเดี๋ยวจะจะพักเป่าช่วยกันเป่าครับช่วยกันเป่าครับ
อ้าว อ้าวกล้อง
อ่าสองพี่น้องกันเลย
เก่งมากเก่งมาก เอาใหม่
โอเคครับโอเค
เป่าอีกรอบนึง
ไม่เอา
โอเค
ครับเดี๋ยวเรามาดูน้องผมเป่านะครับโอเคเปิดไฟแล้วนะครับ ขอให้ผมสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ ขอให้ร่ำรวยถูกหวยกันด้วยนะครับ รวยเฮงรวยเฮงนะครับโอเคเออ
ขอให้ขอให้หล่อๆเรียนเก่งๆนะค
ครับ แล้วขอให้คลิปนี้มีคนดูด้วยนะครับโอเค
อะไรจะบอกพี่ปุณว่าไงดอก
โอเคครับให้วันเกิด แล้วก็เดี๋ยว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 อวยอวยพรทีละคนครับเดี๋ยวเริ่มจากคุณย่าก่อนครับย่าคุณย่าจะอวยพรว่าอะไรครับ บอกบอกผ่านกล้องเลยครับ
ขอให้น้องปุณสุขภาพแข็งแรง แล้วก็หล่อๆเท่ๆ แล้วก็ไม่ต้องทะเลาะกับใคร
โอเคครับ
โอเค
แล้วก็คุณอาเจนจะอวยพรว่าไงครับ
คุณเรียนเก่ง แล้วก็ใช้ใช้ใช้ชีวิตในสังคมให้ได้
โอเคครับโอเค แล้วก็สองคนนี้จะอวยพรพี่ปูนว่าไงครับ
อ่าคุณแม่จะอวยพรให้พี่ปูนสุขภาพร่างกายแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆนะครับ ก็เป็นเด็กดีตั้งใจเรียน
นะครับผม
เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่
ครับผมโอเค
มาพูดว่าไงด้วย
ไหนบอกว่าให้พี่ปุณยังไงดีคะ ให้พี่ปุณแล้ว
I never read การให้ด้วย
อะไรนะพูดภาษาอะไรคะภาษาอังกฤษเหรอคะ
โอเคครับเดี๋ยวไปคนต่อไปครับ แล้วก็พ่อจะอวยพรคุณว่าอะไรครับ
อ๋อว่าแรงๆครับ
โอเคครับ โอ้โห ตีตูด <laughs> คนนี้ไม่รู้เป็นไรชอบตีตูดโอเคมาตัดเค้กกันครับ โอเค โอเค
โอเค
นี่ครับนี่เค้กส้มนะครับนี่
ใหม่ไม่ได้ใช้กลางกระดาษ
นี่มีมันมิกกี้เมาส์
นี่ครับผมผมชอบเค้กส้มนะครับผู้ชมโอเคใครที่ดูอยู่ถึงตอนนี้ก็ฝากอวยพรด้วยนะครับ
อ่า อ่าโอเคค่ะอะไรนะ
โอเคเอามาครับเอามาครับโอเคเดี๋ยวจะโอ้
อ่า
อ่า
อ่านี่เค้กส้มของพี่ปูน
ครับเดี๋ยวผมจะกินเค้กส้มให้ดูด้วยนะคุณผู้ชมครับนี่
น้องปันจะเอาชิ้นไหนคะ
โอ้โหขอให้ผู้ชมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับโอเคครับ
เอาไหน
ที่ไหนคะ
โอเค
อันไหนลูกเลือกเลย
ผมขอหามุมตั้งกล้องก่อนสักครู่หนึ่งนะคุณผู้ชมครับ
มาชิ้น
คุณปู่อวยพรเลยครับ
อ๋อขอให้ปุณมีสุขภาพแข็งแรงและ และเรียนหนังสือเก่งๆนะครับเป็น
น้องปานอ่า
ครับผม
ที่พึ่งของพ่อแม่นะปู่ย่านะครับ
ครับครับผมครับก็คือใครที่ดูอยู่ถึงตอนนี้ฝากกดติดตามด้วยนะครับผู้ชมครับโอเค
พลาสติกออกลูก
เดี๋ยวผมขอหาที่ตั้งกล้องก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อเดี๋ยวปู่ให้
โอ้
นี่ครับผู้ชมครับนี่เค้กส้มนะครับผู้ชมเดี๋ยวเรามากิน
เป็นชิ้นๆเลย
คุณแม่เห็นช้อนส้อมไหมครับมีช้อนส้อมให้คุณไหมครับ
มีทั้งซ่อมมี
ครับเอาไปเลยครับ
นะครับ ครับผมยื่นมา ครับผม
นี่นี่เดี๋ยวหลัง
พี่ปูนเอาพลาสติกออกยัง
กำลังจะเอาออกครับ
มานี่เดี๋ยวปูช่วยเอานี่ออกให้
ครับผม
อร่อยไหมคะลูก
โอเค
นี่ไงขยะเหรอ
อือหือ
นี่ไง นี่ไงอ่ะเลย
อร่อยมากครับผู้ชม นี่
เอากระดาษเช็ด เช็ดแล้วกองกองไว้ ดำเลยนะ เท้าดำ
เข้าไปอีกหน่อย
ก็เอาไว้
นี่ครับผู้ชม
ปันเดี๋ยวมันจะดก
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยว
ป่วยไอ้คนพ่อน่ะ
เอาถุงดำเล็กไปไหนหมดหรอวะ
อร่อยมากครับวันนี้ นี่ครับเหลือแค่ส้มตรงนี้ ลองกินดูนะ มันหวานครับตรงนี้ หวานตรงนี้ เคอิ่มอิ่มอิ่มแล้วครับ
ครับ
ขอลาไปก่อนนะครับวันนี้กับการจัดงานวันเกิดของผมนะครับขอให้ผู้ชมสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับแล้วก็แล้วก็ขอให้ แล้วก็แล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับบ๊ายบายครับ